สวัสดีค่ะ ป้าหยางมาแล้วจ้า วันนี้ได้หมากฝรั่งเปลี่ยนสีลิ้นมา จะเป็นยังไง จะมาลอง จะมาลองกินดูว่าจะเปลี่ยนสีลิ้นได้ขนาดไหน เริ่ม เริ่มชิ้นแรกกันเลยนะ
กินก่อน
กลิ่นออกแบบแอปเปิลแอปเปิลแหละ มีเม็ดสีอยู่ข้างใน ลองนะ เปรี้ยวๆแหละ เริ่มมานิดนึงละ แต่คงทำได้ทีละสีเนาะ ให้ลิ้นมันหายไป หายเป็นสีแล้วค่อยกลับมากินสีใหม่ มันก็เหมือน เหมือนลูกอมที่มันทำให้สีติดลิ้นมะ ประมาณนั้นเนาะก็อร่อย เหมือนหมากฝรั่งปกติแหละ สีคงไม่เพิ่มแล้วอะ กินน้อยด้วยมั้ง ครึ่งเดียว ลิ้นมันหายแล้ว มันก็ติดได้ไม่ทนนะ ลองสีต่อไปกันเลย สีแดง สีแดงแรงฤทธิ์ กลิ่น กลิ่นไม่ใช่สตรอเบอรี่อ่ะ กลิ่นมันออกเปรี้ยวๆ ชิมแค่ครึ่งเดียวนะ รสชาติเปรี้ยวเหมือนกันอะ <laughs> คือแดงมาแล้ว แดงค่อนข้างเห็นชัด <laughs> แดงอยู่นะ ตรงนี้ไม่โดนก็จะไม่ค่อยแดง เคี้ยวเพลินเหมือนหมากฝรั่งทั่วไปไหม ความเหนียวไม่เท่า แต่ความหวานรสชาติ โอเค โอเคติดแล้ว พอแล้วนะ เดี๋ยวต่อไปสีอื่น สีเริ่มบางละ ลองสีน้ำเงินกันต่อเลยนะ กลิ่นไม่ก็ไม่ออกผลไม้ซะทีเดียวอ่ะ เขาใส่สีแน่เลย รสชาติ ออกบลูเบอร์รี่นะ เปรี้ยวๆ เปรี้ยวเหมือนกัน ออกเปรี้ยวหมดเลย ผ่านไปแล้วสามสี ยี่ห้อนี้ได้มาสี่สีนะ เหลือสีดำสีเนาะ ฮัลโหล อืม ไม่ค่อยติดอ่ะ อืม ก็มีอยู่ บางๆ เริ่มมาแล้ว <laughs> สีบางๆก็สีไม่ได้จัดมากอะเนาะ สีต่อไปกันเลยดีกว่าเพื่อไม่ให้เสียเวลา มาต่อที่สีดำกันเลยจ้า กลิ่นออกองุ่น กลิ่นออกองุ่นนะ เปรี้ยวเหมือนกัน สีจะชัดไหมสีดำ ไม่ค่อยนะ นิดหน่อย <laughs> ไม่ค่อยชัดอะ ต่อสองกล่องนี้ได้ดีกว่า อืม มันเริ่มมา ข้างๆ ข้างที่เขียว <laughs> กลับมาต่อกันที่สีแดงนะ แต่ว่าคนละยี่ห้อ ดูซิจะเป็นยังไง แต่พลาสติกไม่ออก ว้าย เขาเป็นอย่างนี้อ่ะ เขาไม่ได้แยกมา มันหลอกละลายนิดนึงด้วย เม็ดเดียวพอนะ เปรี้ยวไม่เท่ายี่ห้อนี้ กลิ่นคล้ายๆกัน สียี่ห้อนี้ชัดกว่า ไม่เห็น work เลย เปลี่ยนใหม่ดีกว่า สีมั่ง คลายก่อน ต่อสีนี้เลยนะ เหมือนกันยี่ห้อเดียวกันทำเหมือนกัน สีเขียว เฮ้ยลิ้นไม่สีไม่ติดนะ อันนี้เปรี้ยว อ่ะ นี่ติดอยู่ สูตรแบบติดไม่ไม่ไม่ได้ติดดีไม่ได้ติดเยอะเหมือนในรีวิวที่คลิปอื่นๆทำเลย หรือคนละยี่ห้อ แต่เห็น ภาพก็คล้ายๆกันนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมของเขาติดดีจัง หายไปแล้ว <laughs> แล้วเราก็เอามิกทุกสีที่เมื่อกี้เราเคี้ยว <laughs> กลับมาเข้าปากเราเหมือนเดิม <laughs> เสียดายอ่ะ เคี้ยวก่อน <laughs> กลายเป็นสีอะไรอ่ะ มาจบที่สีนี้อ่ะ เคี้ยวมาตั้งนาน จะคายไปกินข้าวแล้ว ฝากกดติดตามด้วยนะจ๊ะบ๊ายบายจ้า